ความประทับใจแรกของผมเลยนะก็คือในส่วนของด้านบนนี่เขา top up ด้วยเป็น premium glass นะครับเป็นกระจกแบบพรีเมียมเลย ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยไปในขนาดเดียวกัน ข้างๆ ทั้งสองด้าน จะสังเกตได้เห็นชัดเจนเลยนะ ไม่เหมือน soundbar รุ่นอื่นๆ ที่เคยเห็นมาของทาง Bose นะเขาจะมีช่องสำหรับลำโพงที่ยิงขึ้นไปด้านบนด้วยอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นกิมมิคของเขาจริงๆ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่สามารถปล่อยเสียง Atmos รองรับ Atmos ได้แล้ว Tweeter ขับเสียงกลางอยู่ 1 ดอก Transducer 2 ดอก และดอกลำโพงวูฟเฟอร์สำหรับขับเสียงย่านต่ำหรือเบสนั้นมีมาให้กระหึ่มมากถึง 4 ดอกเลยทีเดียว ก็กระจายไปทางด้านซ้ายและด้านขวา รีโมทคอนโทรลนะฮะ Adapt IQ Headset เอาไว้ในการ Set up Calibrate สาย Optical Cable สาย HDMI สาย Power และก็คู่มือและใบรับประกัน